ไปลุกขึ้น อ้าว หวีอยากนอน นอนก็นอน อืม ไม่ต้องบ่นหลับตา หลับตามิดเร็ว หลับตามิดเร็ว หลับตามิด หลับตามิด หลับตายัง หลับตายังลูก หลับตามิด หลับตาก่อน
ข่าวช่องแปด คนดูต้องรู้ความจริง
หลับตาก่อน อืม
ใส่ใจ
หลับเลย หลับเลย หลับเลย
ทั่วไทยถูกใจคนทั้งประเทศอาร์
หลับตามิดเลย
เอส Mall Big Year Super Sale กระหน่ำกลางปี
นี่ อะไรอีกอ่ะ
ดีทั่วไทย
ข้อเข่าเนี่ยทำให้ผมมีปัญหากับการทำงานมาก
เดี๋ยวแม่จะปิดเดี๋ยวนี้แหละทีวีอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินการลุกการนั่งการทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจมันทำให้เราจิตตกจิตไม่ดีไปเลยอะครับ
ก็ยืนขายของมาก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ บางทีก็ปวดขาปวดเข่าบางทีเดินมากๆก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะเซจะล้ม
แป๊บที่เข่าจี๊ดจี๊ดตลอดเนี่ยจะรำคาญเพื่อนแนะนำให้ไปซื้อสมุนไพรป้าก็เสาะหาทั่ว
ไปไหมไปกินข้าวไหม กินข้าวเปล่า ไปลุกสิ อยากจะนอน
มันก็ยังไม่หายค่ะ
มันอักเสบแล้วมันบวมทำอะไรก็ไม่สะดวกก็กินเยอะมาหลายขนาดแล้วครับไอเราก็นึกว่าจะหายมันก็ไม่หาย
คุณผู้ชมคะในแต่ละวันเรามีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ตื่นนอนออกไปทำงานนั่งรถโดยสาร หรือแม้กระทั่งการที่เรานั่ง